คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอัศวินนักปั่นนะ วันนี้เราอยู่กันที่เกมไทยๆนะ Thai River Wonder มหัศจรรย์แม่น้ำไทยโอ้ชื่อเขาได้แบบว่า เหมาะ เหมาะกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เงินทุนวันนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ สามร้อย บาท แต่ว่าจะพยายามเล่นให้ได้มากที่สุดเลยบู๊สุดยอดไป ลุยเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ อัดก่อนเลย ดูเพื่อความสนุกสนานดูไว้เป็นความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเช่นเคยนะครับ มาละเจ็ดบาทนะ เออ มีมีเสียงภาษาไทยด้วย สวัสดีครับสั่งได้นะครับอ๋อ แสดงว่าขายอาหารหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยทำไมเงียบจังเลยวะเนี่ย เออ แบบนี้หน่อยสิ มาครับ ยาวๆครับ สวยครับเต็มกระดานอ่ะเออ วายสองแบบนี้ อ้าว อุตส่าห์ได้วายทั้งสองตัว ไม่ได้อะไรเลยนะช็อตเมื่อกี้ได้แค่ก่อนหน้า <laughs> ไปกำไรมาแล้ว ประมาณ แปดสิบบาทตรงนี้ครับ เล่นสบายขึ้นแล้ว โอ้ยไม่กดดันแล้วนะ <laughs> อัดเข้ามา สวยครับ ยาวๆ เออ ไว้อีกแล้ว แบบนี้กินยาวๆครับ อันแน่ อันแน่ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เออ ฟาดเข้าไปดอกนี้ห้าร้อยครับทุกคน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะ โอเค เก้าร้อยแล้ว ยังไม่เพิ่มเบ็ดดีกว่า เพราะวันนี้เราเอาทุนมาน้อยมากนะ ขอเล่นแบบห้าบาทนี้ยาวๆอีกสักนิดนึง เฮ้ย scatter scatter มาเปล่า อ้าวสามตัวสามตัวไม่มานะ <laughs> มันมันมันต้องสี่ตัว โอ้ย เออ แบบเนี้ยมาหรือเปล่า โบ๊ะเข้าไปเรียบร้อยครับ อ้าว free spin มาแบบนี้ กำไรอยู่แล้วยิ่งกำไรหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก อ่ะเปลี่ยนทั้งหมดให้เป็นทอง แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> อ้าว วายสามครั้งครับ สวย ฟาดเข้าไป เคมา เออ ตามสั่งจริง ไปครับเหลืออีกสิบครั้ง โอ้โห เงียบกริบเลย ทำไม free spin มันเกลือกันจังเลยเนี่ย ได้มาเยอะมากครับ แปดสิบเอ็ด บาท <laughs> โอ้จักจะไม่ไหวแล้วได้น้อยเกินไปแล้วอ่ะเข้าสูตรเดิมครับ เล่นเพิ่ม bet ขึ้นไป อย่างน้อยก็กำไรอยู่นะ หกร้อย แต่ถามว่า หกร้อย เนี่ยพอจะเล่น bet สิบ บาทไหมผมว่ายังไม่ค่อยเหมาะนะ มันยังน้อยไปเออ แต่ไม่เป็นไร ผมเล่นเอง <laughs> ใครไม่เล่นกูเล่นเอง <laughs> มาดอกนี้ก็มาครับ เนี่ยเล่นสบายขึ้นพอเราได้มาเนี่ย สามร้อยยี่สิบสี่ บาท เออ เริ่มสบายขึ้นมาแล้ว โอเค อัดไปเลยครับ สิบ บาท ครับผม กะเพราหมูสับจานพี่ <laughs> เฮ้ย เข้าอีกไหมเนี่ย ไม่มาทุกคน เฮ้ย ยังมีลุ้นนะ ยังมีลุ้นนะ โบ๊ะลงมา เอ้ย มาว่ะ มาแถวบนเฉยเลยว่ะ <laughs> เอาเบ็ดสิบบาท มาดูกันว่า สิบบาทแตกเปล่านะ โอ้ กรอบเลี่ยมทองกันทั้งนั้น สวยครับ เออ วายมา แม่มันยังเป็นตัวเล็กๆอยู่นะ มาแล้วครับ ร้อยยี่สิบเอ็ด เอ้ย เต็มกระดานว่ะ โอเค พันเจ็ดแล้วทุกคน สวยครับ คิวต้องมา โอเค คิวมาก็สบาย ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งรอบนะ กรอบทองมาแบบนี้สวยงามครับ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ กำไรพันเก้าแล้วนะทุกคนตอนนี้ ไปลุยต่อครับ คูณสิบแปดเข้าไปแล้วนะตอนนี้ อ้าว ได้วายครับ ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่เลย <laughs> สองพันเก้า จะแค่คูณยี่สิบสองเข้าไปบวกมา ห้าพัน แล้วนะ นี่ทุน สามร้อย นะเนี่ย ครั้งสุดท้ายขอ โบ๊ะเข้ามาไม่มา โอเคครับ รับรางวัลแล้วเราก็หยุดเล่นไปเลยนะ เพราะว่ากำไรมาตัวเนี้ย สี่พันแปดร้อย บาทนะ บวกกับทุนอีก สามร้อย เป็น ห้าพันหนึ่งร้อย ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเล่นแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้ว เพราะว่าบวกมาเรียบร้อยแล้วก็หยุดแล้วก็ถอนได้เลย นี่วิธีเอาชนะสล็อตง่ายๆ ขอแค่หยุดเป็นแค่นั้นแหละ บวกแบบถ้ามันเกินตัวหน่อยก็รีบหยุดเล่นไปเลยนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Thai River Wonder เออ วันนี้จำชื่อได้เว้ย <laughs> นะ ใครอยากเล่นก็ลองกดเข้ามาดูนะ มีเสียงภาษาไทยทำให้เราดูแบบ เนี่ยเห็นไหมมันคุ้นเคย มันคุ้นเคย เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้ช่องซีบร้าม้าลายของอัศวินนักปั่นด้วยกันแล้วกัน มาดูกันว่าเกมหน้าจะพาไปรีวิวเกมอะไรกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อย <laughs> สวัสดีครับผม